สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวหลังเกมครับ คุยกันสบายๆกับหลังเกมของ arsenal ครับ หลังจากที่พวกเขาประเดิม สาม คะแนนแรกในนัดประเดิมสนามเลยนะครับ บุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซได้ สกอร์ถือว่าเป็นสกอร์ที่น่าพอใจครับ สองศูนย์ ยิงได้ สอง ประตูไม่เสียประตูนี่คือ ต้องบอกว่าเป็นเกมเยือนด้วยเนี่ยใครก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นการออกสตาร์ทที่ยอดเยี่ยมจริงๆสำหรับซีซั่นใหม่ของ arsenal นะครับมาไล่ดูรายละเอียดแต่ละเรื่องของ arsenal ในเกมนี้กันหน่อยนะครับ arsenal เริ่มต้นในเกมนี้เนี่ยกับ รูปแบบวิธีการเล่นที่ตัวใหม่เนี่ยก็ก็มีส่วนกับทีมพอสมควรนะครับผู้เล่นซื้อมาใหม่สองคนยืมตัวกลับมาอีกหนึ่งคนเป็นแกนหลักแล้วก็ทำได้ดีทั้งหมดเลยนะครับเอ่อวิลเลียมซาลิบาแนวรับที่กลับมาจากการยืมตัวไปเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมกับโอลิมปิกมักเซ กลับมาสตาร์ทเป็นเซนเตอร์เลยนะครับเล่นคู่กับกราเบรียลทำให้เบนไวท์ต้องโยกมาเป็นแบ็คขวานะครับส่วนแบ็คซ้ายเนี่ยอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด คนแรกเลยนะครับประตูยังเป็นอารอนแรมสเดลเหมือนเดิมซึ่งเมื่อวานฟอร์มดีด้วยนะครับเมื่อวานก็มีกุนซือทีมชาติอังกฤษอย่างแกเรตซาวเกตก็เข้ามาชมเกมนี้อยู่ด้วย ส่วนตรงกลางเนี่ยก็มีโทมัสปาเตมีกาดิชาก้าแล้วก็มีกัปตันทีมคนใหม่นะครับก็คือกราเบียลอ่าเป็นทางด้านของมาร์ตินโอเดการ์ดส่วนตัวรุกด้านบนสามคนนะครับก็ หน้าเป้ากราเบียลเชซุสถูกไหมแล้วก็ทางขวามีบุคโยซาก้าทางซ้ายก็เป็นทางด้านของกราเบียลมาติเนลี่เราเห็นวิธีการของ arsenal ในช่วงแรกก็ต้องยอมรับแล้วครับว่าฟุตบอลของอาร์เตต้าก็เป็นฟุตบอลครองบอลฟุตบอลที่ จะบอกว่าลักษณะคล้ายๆกับฟุตบอลของเป๊ปกวาเดโอล่าก็คงก็คงไม่แปลกนักนะครับเพราะว่ามันชัดเจนแบบนั้นแหละวิธีการต่อบอลจากเท้าสู่เท้าการเซตเกมที่พอเล่นเกมรุกเนี่ยแบ็กก็จะหุบเข้ามาเป็น invert full back ยืนเป็นระบบ สอง สาม ก็คือ สอง คนเนี่ยก็คือวิลเลียมซาลิบากับกราเบียลถูกไหมที่บิวอัพบอลขึ้นไปแล้วก็จะมี เบนไวท์ขยับเข้ามาเล่นร่วมกับโทมัสปาเตกับซินเชนโกเป็นสามตัวที่ยืนคอยที่จะเก็บบอลจังหวะสองแล้วก็ดันข้างบนเนี่ยก็มีทั้งกรานิชาก้ามีทั้งโอเดกาดแล้วก็แผงหน้าข้างบนสามคนก็อย่างที่รู้กันก็คือมาร์ติเนลลี่มี กราเบลเชซุสแล้วก็รวมไปถึงบุคโยซาก้านะครับอันนี้เป็นวิธีการที่ต้องบอกว่ามันเป็นฟุตบอลสมัยใหม่ที่หลายทีมใช้กันแบบนี้แล้วก็ อาร์เตต้าก็มีวิธีการที่ชัดเจนยิ่งได้คือพอเล่นแบบนี้ผู้เล่นอย่างซินเชนโกเข้ามาเข้าใจวิธีการแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็เป็นแบ็คที่เล่นกลางได้รวมไปถึงเบนไวท์แบ็คขวาก็เป็นแบ็คที่เล่นด้วยเท้าดีมากๆคือ คือผมว่าการได้ซาลิบามันทำให้ทุกอย่าง พอได้อย่างเดียวไม่ได้นะครับคือได้แล้วปุ๊บเนี่ยซาลิบาดันเล่นดีด้วยมันก็ทำให้ผมว่า arsenal อาร์เตต้าเนี่ยสบายใจไปหลายเปราะเลยทีเดียวเพราะว่าอ่ะรู้ละพอซาลิบาเล่นเซนเตอร์ได้เบนไวท์ไปเล่นทางขวาเขาก็เล่นได้อยู่แล้วแล้วแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นแบ็คขวาที่ต้องเติมสุดอยู่แล้ว เป็นผู้เล่นที่เล่นด้วยเท้าดีอยู่แล้วก็หุบเข้ามาเป็น invert fullback ในจังหวะที่ทีมขึ้นเกมรุกก็ถือว่า perfect นะครับ นักเตะอย่างกานิชาก้ากับซินเชนโกก็มีความเข้าใจกันดีจังหวะไหนที่ซินเชนโกเห็นว่าชาก้ายืนปักให้ซินเชนโกก็จะเป็นคนเติมขึ้นไปสองคนนี้ต้องทำงานร่วมกันนะครับทั้งซินเชนโกแล้วก็กานิชาก้าผมว่าภาพรวมตรงนี้โอเคเลยทีเดียวข้างบน กองหน้าอย่างกลาบิเชซุสเมื่อทีมได้ทำเกมรุกเมื่อทีม พาบอลเข้าไปอยู่ในแดนคู่ต่อสู้ความปราดเปรียวของเขาความฉลาดของเขาความคล่องแคล่วของเขาตรงนี้ก็ก็มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์กับทีมในการเล่นเกมรุกอยู่แล้วโอเคแหละในจังหวะเข้าทำต่างๆ arsenal ก็ก็พอหาได้แล้วก็จนแล้วจนรอดมาได้ประตูนำหนึ่งศูนย์นี่ก็ต้องชมนะครับว่าเป็นแท็กติกที่วางกันมาเป็นวิธีการเล่นลูก set play ลูกเตะมุมที่เป็นลูกสูตรโยนออกมาให้ ผู้เล่นอย่างซินเชนโก้หม่งย้อนกลับไปกลางประตูแล้วก็เป็นกาเบรียลมาร์ติเนลลี่หม่งเข้าไปซึ่ง ไอ้แผนแบบนี้ถ้าแนวรับเสียสมาธิมันก็จะพังกันหมดเลยนะครับหลายๆครั้งที่ผมเห็นนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคือคือฟุตบอลในเกมรับในการเล่นลูกตั้งเตะเนี่ยผู้เล่นในแผนเกมรับบางทีสมาธิเนี่ยโฟกัสมันจะมันจะทำได้อย่างยอดเยี่ยมใน play แรกที่เล่นคำว่า play แรกหมายถึงว่าจังหวะเตะมุมทีแรกมาเนี่ยอันนั้นน่ะตัวประกบหรือว่าการยืนในในโซนที่ตัวเองรับผิดชอบเนี่ยไม่ค่อยหลุดหรอกแต่พอมันเป็นจังหวะสองเช่นการโดนโหม่งย้อนกลับมาหรือว่าการเช็ดให้มันเข้ามาเสาสองเนี่ยพอมันเปลี่ยนจังหวะพอเป็นจังหวะสองปุ๊บเนี่ยดูเหมือนว่าสมาธิของผู้เล่นหลายๆคนจะจะหลุดเลยนะฮะคล้ายๆกับตอนที่ผมทำช่วยพี่โย่งในตอนทำ เอ็ม เอฟ ศุลกากรนี่ก็ชัดเจนเลยหลายๆครั้งเวลาเรามาดูภาพ replay เราเอาเราเอาจังหวะที่เราเสียลูกเตะมุมอะไรต่างๆมาวิเคราะห์ให้นักเตะดูเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ตลอดเลยว่าคือบางทีในจังหวะแรกคุณ mark ดีคุณคุมโซนดีแต่พอมันเป็นจังหวะสองจังหวะสามเนี่ยยิ่งยิ่งจังหวะมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำให้สมาธิของผู้เล่นเนี่ยหลุดจากการ mark ตัวหลุดจากโซนที่ต้องที่ต้องเล่นส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะบอลมันเคลื่อนใช่ไหมพอบอลมันเคลื่อนมันผิดจุดปุ๊บเนี่ย เกมรับก็มีปัญหาเนี่ยผมว่า arsenal ก็ก็ฉวยโอกาสตรงนี้ได้ดีนะครับในในวิธีการเล่นลูกตั้งเตะในแผนที่พวกเขาซักซ้อมกันมาในการ เล่นลูกตั้งเตะแล้วฟุตบอลที่มันทำประตูจากเกม Open Play ไม่ได้คุณมีลูก set play ที่จะมาเป็นทีเด็ดที่ขาดมันคือจุดเด่นที่ arsenal ทำประตูได้ในเกมเมื่อวานนี้โอเคแหละภาพรวมของ arsenal ที่ผมบอกไปมันมีจุดบวกหลายๆจุดการการที่ซาลิบามาการที่เบนไวท์ขยับมาเป็นเป็นด้านข้างการที่มีเชซุสการที่มีซินเชนโก แต่ครึ่งหลังเนี่ยสิ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือว่า arsenal เมื่อโดนกดดันครึ่งหลังพาเลซของวิล่า pressing มากขึ้นวิล่าทำบอลดีมากขึ้นในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับมีโอกาสต่อบอลเข้าใส่ arsenal มีโอกาสได้ลุ้นประตู arsenal หลายต่อหลายครั้งแต่ว่ายังโชคดีที่ ทั้งไม่มีความเฉียบขาดเองด้วยแล้วก็อารอนแรมสเตลก็ก็ทำได้ดีในเกมเมื่อวานนี้ด้วยมันก็เลยทำให้ดูภาพรวมต่างๆผมมองว่าปัญหาที่เราเห็น arsenal ในเกมเมื่อวานนี้เนี่ยเมื่อคุณโดน pressing เยอะๆคุณไม่สามารถสร้างเกมขึ้นมาจากแผงเกมรับได้คุณต้องใช้บอลยาวพอบอลยาวเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือการเก็บบอลของแผงเกมรุก arsenal มีตัวรุกด้านบนบุคโยซาก้ามีมาติเนลลี่แล้วก็รวมไปถึงกราเบเชซุสที่ยืนปักเป็นกองหน้าตัวเป้ายืนค้ำบนสุดเนี่ย จะมีปัญหาเลยพอบอลยาวมาเนี่ยหลายๆครั้งเมื่อวานที่เราเห็นที่ทำให้ arsenal ไม่สามารถเก็บบอลได้ครองบอลได้ต่อเนื่องปัญหาแรกผมมองถึงกาเบรียลเชซุสนี่แหละครับเราเห็นเลยว่าโดนโจชิมอันเดอร์เซนแย่งบอลจากเท้าในจังหวะที่ ผู้รักษาประตูเปิดมาหรือแนวรับหยอดมาให้เขาเนี่ย สามสี่ จังหวะแบบติดๆกันเลยนะเพราะว่าเพราะว่าเหมือนว่าพาเลสโดยโจชิมอันเดอร์เซนก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองแข็งแกร่งกว่าเชซุสแน่ๆร่างกายดีกว่าใหญ่กว่าก็พยายามที่จะเข้ามาเล่นชิงเล่นก่อนชิงอัดจังหวะแรกนี่คือสิ่งที่กราเบรียลเชซุสเมื่อวานสลัดไม่หลุดสุดท้ายทำให้อาร์เตต้าก็เลยต้องต้องเปลี่ยนกราเบรียลเชซุสออกในที่สุดนะครับมันก็ก็อาจจะเป็นสิ่งต้องพยายามปรับมันต่อไปแหละว่า เฮ้ยเมื่อคุณสร้างเกมไม่ได้มันก็ต้องมีบอล direct อ่ะมันต้องมีบอลโด่งบอลยาวขึ้นมาแบบนี้บ้างเนี่ย arsenal จะแก้ปัญหานี้ยังไงอีกอย่างนึงที่ผมยังมองว่ายังเป็นจุดอ่อนอยู่ก็คือ อาจจะยังไม่ใช่ฟอร์มที่ดีนักของโทมัสปาเต้นะครับเราเคยเห็นโทมัสปาเต้เล่นเล่นได้ดีกว่านี้ในจังหวะที่ ขึ้นมากดดันเดินขึ้นมากดดันไม่ให้กองกลางคู่ต่อสู้มีพื้นที่เมื่อวานอย่างจังหวะที่วิฟิซาฮาจ่ายบอลให้ เอเซ่หลุดเข้าไปแต่ว่ายิงไม่ตรงกรอบเนี่ยโอ้โหนั่นถือว่าเป็นจังหวะที่น่าน่ากลัวเสียประตูมากนั่นก็เป็นการขยับช้าของโทมัสปาเต้ปล่อยให้วิฟิตซาฮามีมีเวลามีพื้นที่ในการแทงบอลทะลุช่องลายเกมรับนะครับนั่นก็ถือว่าโชคดีที่ arsenal ไม่เสียประตูและสุดท้ายก็ฟุตบอลแล้วครับจังหวะทีเด็ดทีขาดมีจังหวะการทำเข้าประตูเองขึ้นมาในช่วงประตูที่สองของ arsenal อีกจากมาร์คเกฮีในการสกัดลูกยิงยัดเข้ามาของบูโยซาก้าผิดเหลี่ยมไปก็ ทั้งหมดทั้งมวลถือว่าเป็นเกมที่ผมใช้คำว่าน่าพอใจกับสามคะแนนนะครับนี่คือสิ่งที่น่าพอใจสุด arsenal ก็คือสามคะแนนที่ได้มาในเกมแรกส่วนรูปเกมมีมุมที่ดีมีมุมที่ต้องปรับปรุงแต่ว่ามันเพิ่งเป็นเกมแรกมันก็ยังมีเวลามันก็ยังมีเวลาที่จะพิสูจน์อีกยาวๆเลยว่า arsenal จะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนในซีซั่นนี้แต่ว่าสิ่งที่ประทับใจที่สุดสำหรับผมเมื่อวานนี้ก็คือผู้เล่นใหม่ครับผู้เล่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นซินเชนโก้ไม่ว่าจะเป็นซาดิบารวมไปถึงบางจังหวะของกาเบรียลเชซุสด้วยบางจังหวะนะในหลายในหลายๆมุมหลายๆวิธีการเล่นโอเคแต่ว่าก็ยังมีจังหวะที่ต้องปรับต้องแก้หลายๆจังหวะอย่างที่อธิบายไปในคลิปในไลฟ์ในคลิปนี้เหมือนกันนะครับในภาพรวม arsenal ครับ อย่าลืมครับกดติดตามกด Subscribe ช่อง wowfootball ไว้ด้วยนะครับแล้วจะพยายามทำคลิปหลังเกมแบบนี้มาพูดคุยกันบ่อยๆนะครับวันนี้ผมวาวจนวัฒน์ลาไปก่อนสวัสดีครับ